สวัสดีครับ พบกับผมนอชัยสาร ทรัพย์รุ่งเรือง อีกครั้งนะครับ
เออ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 
ครับวันนี้มา สร้างรถอัดฟางอีกลำหนึ่งนะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานครับวันนี้ทำการรื้ออยู่ครับ ชุดนี้ปล่อยช่วง ชุดบนครับชุดบนช่าง ช่างพันมารับช่วงชุดบนครับ เนี่ยครับช่างพัน
เขาคนเดิม
คนเก่าคนเดิมครับ รับซ่อมรถ แมคโครรถเกี่ยวทั่วราชอาณาจักรครับติดต่อได้นะครับ ครับ
ไม่มีรถไฟ
มารับเลย
มารับครับรถไม่มีไปมารับเลยครับ คันนี้นะครับมาจากบุรีรัมย์ครับ ยังไม่ได้รอครับ ให้เวลาประมาณเดือนหนึ่งครับคันนี้เดี๋ยวจะรอให้ดูครับ นะครับ คันนี้เจ้าของรถไปดูมาหลายอู่แล้วครับ ต่อคันที่สองครับคันแรก เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่งเมื่อวานซืน อ๋อนี่ช่างช่างอู่รถโม่ครับมาดูด้วย
เราไม่ใส่
สารพัดสร้าง
ครับ
สร้างรถโม่ก็มี
โอ้ แก๊สรั่วตัวนี้ฮะ สุยหรอวะกบอสเดอร์แก๊ส เราที่เล่นแก๊ส
อุ้ยตรงนี่ก็อุ้ยใส่แก๊
ตัวนี้
ทางซ้ายครับ
เครื่อง อะไรนะช่าง
หก เอช อี หนึ่งครับ
หก เอช อี หนึ่งนะครับตัวเดิน
ไปเดินเพลเลอร์
ครับ
สองเพลเลอร์
ไอช่วงไอชุดล่างเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับ
ตัวเดินสิบแปดปั๊มที่แปด
ครับ อีกแล้วครับมาอีกแล้วครับเหมือนคันแรกเลยครับตัวเดินสิบแปดครับปั๊มยี่สิบแปด <laughs> คันนี้ช่างเขามารับช่วงต่อชุดบนเอาไป บิ้ว เอาไปเอาอะไรนะครับ ของเจ้าช้างไวไฟครับตัวนี้ รถจอด น่าจะสองปีแล้วมั้งครับสองปีสามปีครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นเอาชุดบนครับเราเน้นช่วงล่างกับ เครื่องครับ ทำใหม่หมดครับ ทั้งเครื่องทั้ง บิ้วให้ใหม่หมด สนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ นอชัยสาร นอชัยสารการช่างครับชื่ออู่
สั่งคืนทีไหม
อืมอูอยู่ไหนดบเจ๊ก ช่างโดนร้อนแหลกนะครับ
ช่างดอนร้อนแหลกครับ
หรือ
อู่เราอยู่ข้างๆดบเจกครับ
รับหมดของเก่าครับ
รับหรือรับลิฟ
เมียเก่าเมียเอาอีกเยอะอ่ะ
เออ
ชอบเลย
รับหรือรับลิฟ
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงตอนสร้างงานไปเรื่อยๆนะครับ
พูดมันยากเลย
สายจะเดินจะทำไมเลย ติงทำไมเลยเธอทำไมเลย เอาแค่ชุดไอ้ control เนี่ยนะพองเบาะ
อันนั้นแม่เนาะ อันนั้นเป็นเราแต่ละกินแต่ละกิน
โอเคครับฝากติดตามผลงานด้วยครับ ช่องนอชัยสารครับ YouTube ก็นอชัยสารครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ